วันนี้เราจะมากินจิงโจ้ค่ะ
จิงโจ้ กินจิงโจ้
หล่อนกินแอปเปิลค่ะ
กินจิงโจ้ค่ะ
จิงโจ้
ว้าย แก๊งนี้เขาดูน่ากลัวกันจังเลยนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ kangaroo หรือว่าน้องจิงโจ้ที่คนไทยเขาเรียกกันหน่อยนะคะ น้องเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในทวีปออสเตรเลียค่ะ ความ Amazing ที่คนไทยชอบน้องมากๆก็คือ การมีกระเป๋าหน้าท้องที่มีลูกห้อยไปไหนมาไหนได้ทุกที่โดยไม่ต้องอุ้มให้เมื่อยมือกับคุณผู้ชม ตัวจริงของจิงโจ้เนี่ยมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ รูปร่างก็แตกต่างกันออกไป แบบน้อง buffalo แถวบ้านเรานี่แหละนะคะ ด้วยประชากรของน้องจิงโจ้ที่เยอะมหาศาลเนี่ย คนออสซี่เขาเลยแปรรูปน้องไปอยู่ในถุงแบบงงๆกับคุณผู้ชม แถมยังเป็นของฝากอีกด้วยนะคะ และเมื่อมาถึงออสเตรเลียแล้ว ต้องจัดให้ได้ค่ะ นั่นก็คือการหนีไม่พ้นการมาชิมเนื้อจิงโจ้ กับสถานที่และบรรยากาศที่ดีที่สุดของซิดนีย์ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่ดีที่สุดของซิดนีย์ วันนี้จะพาไปกินเนื้อจิงโจ้ จะอร่อยขนาดไหน ไปชมในรายการตุ๊ดซิดนีย์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้าน Waterfront Grill Darling Habour นะคะ คือร้านเนี้ยส่วนใหญ่เมนูที่จะดังก็คือเป็นพวกเขาก็บอกเลยเนาะ grill นะ พวกปิ้ง พวกย่างนะคะ พวกสลัด พวกเบอร์เกอร์ แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องมาทานนะคะ ที่ร้านนี้ที่เป็น signature ของเขาก็คือเนื้อจิงโจ้ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเฟเฟ่แล้วก็เพื่อนๆนะที่จะมากินเนื้อจิงโจ้เดี๋ยวมา มาถามความรู้สึกของแต่ละคนนะ ว่าจะรู้สึกยังไงที่จะกล้ากินน้องได้เหรออย่างอีเบียร์อีโก้เงี้ยกล้ากินน้องเหรออะไรเงี้ยสงสารน้องอ่ะ พวกนางแบบจะใจร้ายใจยัดใจมารได้เหรอ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกพวกนางกันนะคะ อ่ะเบียร์อันนี้ครั้งแรกเลยไหมจะมากินเนื้อจิงโจ้
ครั้งแรกค่ะ
แล้วมีความรู้สึกไงทำไมหล่อนกล้าที่จะมากินน้อง
สงสารน้อง
เออมีความรู้สึกไงนะ
สงสารน้อง
สงสารน้องหล่อนเป็นคนที่นี่หล่อนจะกล้ากินน้องเหรอ
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินใช่ไหม
เห็นนอนตายเต็มเลย
กล้ากินไหม
ก็ลองอยากลอง
ฮะ อยากลองใช่ไหม
ใช่
อืมก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ถ้ามีไดโนเสาร์พี่เฟย์ก็คงพาไปกินอ่ะ
มาแล้วอาหาร จะกินอันนี้ค่ะไม่เอาแล้วปู <laughs> โอเคค่ะ อันนี้คือ mix rib มีหลายอย่างเนอะมีหลายอย่างรวมกัน น่าจะมี lamb ด้วย ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อันนี้ mix grill ดูสิคะ
ชิ้นใหญ่เลย
ใหญ่ยิ่งกว่าตัวดิฉันอีก แล้วก็ oyster โอ้โห อู้และ
อันสุดท้าย
ทีเด็ดที่คุณน้องๆอยากมาทานจิงโจ้
ไอโก้เนื้อจิงโจ้ของเบียร์เป็นเนื้อจิงโจ้จากไหนนะ
จากข้างถนนที่
ตาย
ตายกองเกลื่อนอยู่น่ะ
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
ให้เบียร์มากินใช่ไหม
ใช่เขาไม่กล้าฆ่าตัวนี้เป็นๆไง
เมื่อกี้ที่นางโก้บอกเนาะให้นางเบียร์กินจิงโจ้ที่แบบรถชนข้างถนนนะทุกคนคะเวลาไปเที่ยวนอกเมืองนะจิงโจ้ก็จะโดนแบบรถชนตายอยู่ข้างถนนกันเกลื่อนกลาดเหมือนหมาตายบ้านเราเนี่ยเลยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเนื้อตรงนั้นน่ะเป็นเนื้อที่นางเบียร์มากินวันนี้หรือเปล่านะขอภาวนาให้ไม่ใช่นะคะ
และนี่ก็เป็นการลองเนื้อจิงโจ้ครั้งแรกของเฟเฟ่
เปิดจริงเลยนะกับเนื้อจิงโจ้เพราะปกติอ่ะเป็นคนที่ไม่กินเนื้ออยู่แล้วนะเพราะว่านับถือพระพิฆเนศกับเจ้าแม่กวนอิมวันนี้น่ะเพื่อนชวนไงก็เลยต้องมาลองเนื้อจิงโจ้แล้วก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของออสเตรเลียจะกล้ากินน้องได้ยังไงเนี่ยแต่ก็ มาเนี่ยก็มาถึงร้านนี้แล้วนะคะขอชิมก่อน
อันนี้ให้หมา
โอ้ลองครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เหมือนเนื้อเหมือนเนื้อควายที่บ้านค่ะปกติก่อนหน้ากินเนื้อควายนะคะ เนื้อมันก็จะสากๆเหมือนกันค่ะชิ้นมันจะใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออก็จะคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงครับมีกลิ่นไหมเอ่ย
มันมีกลิ่นมันเป็นกลิ่นเนื้อเลยค่ะมันก็ไม่ได้ถูกปากเนาะ
ถ้าครั้งหน้ากลับมาจะสั่งไหมเอ่ย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ขออนุญาตไม่สั่งนะคะขอสั่งเป็นริบแทนนะคะ
นุ่มมากครับ
เลยมือเลยค่ะเหมือนเนื้อไหมเหมือนเหมือนเนื้อวัวเนื้อหมู
มี texture คล้ายๆเนื้อวัว แต่มีกลิ่นสาบเล็กน้อย
มีกลิ่นสาบสาบคล้ายๆ lamb ไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับผม
ไม่เหมือน lamb แล้วคิดว่าอร่อยไหม
ดีครับผม
แนะนำไหมคะ
แนะนำครับผม
อ๋อโอเค
เนื้อ kangaroo นะคะ อืมอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
นุ่มค่ะนุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มนิ่มกลิ่นล่ะ
นุ่มอยู่
กลิ่นมีไหมคะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหมือน lamb นะที่ว่าเหมือน lamb
จิงโจ้ กับโก้ว่าไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะจิงโจ้หรือว่าโก้จิงโจ้โก้จิงโจ้โก้อันไหนอร่อยกว่ากัน เออกินไป เนื้อ
ไวน์แดงนี่เหมาะกับเนื้อจริงๆเลยนะคะ
ใช่ไหมมันต้องไวน์แดงเนาะ
ต้องไวน์แดงค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ไวน์แดงนี่ที่ว่าอร่อยแล้ว แต่ที่อร่อยไปกว่านี้คือ ไวน์ที่เธอมีจันวันที่เธอมีใจ
ไวน์แดง ไวน์แดงเหมาะกับหล่อนมาก มะนาวอยู่ไหนมะนาวอยู่ไหนมะนาวอยู่ไหนคะ นางได้กระดูก
คืออยากจะแนะนำว่าถ้าจะให้อร่อยนะคะ ครั้งหน้าไปกินพกน้ำจิ้มแจ่วเอ้ยน้ำจิ้มแจ่วไปด้วยนะคะมันจะอร่อยมาก
ใช่ไหมไวน์แดงก็เอาไม่อยู่เหรอคะ
ไวน์แดงเอาไม่อยู่
ไวน์แดงก็เอาไม่อยู่อ่ะ คุณพี่น้ำจิ้มแจ่วกับเหล้าขาวเหมาะกับคุณพี่นะรอบหน้าเหล้าขาวไปเลยค่ะ กระดกไปด้วยเลย
รอบหน้าต้องเหล้าขาวแล้วก็ยาดองค่ะ
ใช่ไหม จบไปกันแล้วนะคะสำหรับดินเนอร์หรูของพวกเราในวันนี้ค่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนกับเนื้อจิงโจ้ในวันนี้เป็นยังไงบ้างเอาพี่น้ำเป็นยังไง
เอาจริงๆเคยกินแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กินอีกรอบก็เฉยๆเอาจริงเฉยๆเพราะมันเหมือนมีกลิ่นหน่อยๆ
อ่ามันมีกลิ่นอยู่
แต่ว่าที่เลือกที่เนี่ยเนี่ยเป็นคนเลือกให้เพราะว่าบรรยากาศดูสิคะเอาไปเลยแทนไปเลยค่ะ
อาหารโดยรวมของร้านนี้เป็นไง
ชอบสุดเลย lamb ใครไม่ชอบ lamb ต้องมาลองจริงๆแบบ
สำหรับอ่ะถ้าใครจะมากินเนื้อจิงโจ้จะต้องมีอะไรนะคุณพี่
เฮ้ยแนะนำจริงๆพกน้ำจิ้มแจ่วมาพูดเลย คือทั้งพกน้ำจิ้มแจ่วมาแล้วมึงบอกเลยว่ามึงอะ happy
อ่ะ
happy แน่ๆ
ใช่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวต้องมาถามนางโก้ก่อนนางโก้กินมาเยอะนะทั้งเนื้อหนูพุกเนื้อหมาเนื้ออะไรโก้กินทุกอย่างอ่ะมาเจอเนื้อจิงโจ้โก้เป็นไงบ้างให้ไหม
เนื้อแรดไม่กินใช่ไหมคะ
สิบให้ เจ็ดเพราะว่า
ให้เจ็ด
ไม่ถูกปากไม่ค่อยถูกปาก
อ่ะสำหรับเฟเฟ่เองคิดว่าให้ประมาณสัก ได้เจ็ดเหมือนกันมันไม่ได้อ่ะกินแล้วอยู่ตรงลิ้นนะคะมันไม่กล้าลงคอเพราะว่าเราไม่เคยชินกับเนื้อพวกนี้ด้วยมั้งเออนั่นแหละ
แต่แต่ถ้าร้านอาหารไทยเอาไปทำแล้วแบบคล้ายๆเป็นเสือร้องไห้อะเอาไปหมักอ่ะ
ใช่
เสร็จแล้วก็มาจิ้มเอ้ย
จริงๆ ถ้าเจอเครื่องปรุงไทยนะเจอเครื่องเทศไทยคือรับรองแบบได้จริงโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็สนุกสนานเนาะตามพวกเรามาดินเนอร์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวนางนางจะฝากเพจนางก่อนนะนางทำเพจอยู่ชื่ออะไรนะคะ
ใช่บางคนอาจจะเคยเห็นชื่อ Food and Travel with น้ำนะคะมีทั้ง ไอ จี Facebook ตามมาเลยค่ะ
อ่าโอเค Food and Travel with น้ำ
นะคะ
ตามไปด้วยกันเดี๋ยวครั้งหน้าเราสัญญากันแล้วว่าเราจะไปที่ไหนสักที่ที่แบบทุกคนจะต้องว้าวนะคะวันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ